เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ฟังที่นี่ฟัง ร้องเพลง ว่าจะ ร้องเพลง
ที่ชอบอยู่
ร้องเพลง วันนี้ก็ขอบคุณช่างภาพ วิธี ได้ ถ่ายภาพ เท่มาก ไม่โชว์ดู งาน นี้ก็จะเป็นที่ ข่าวพลังมดนะครับแล้วก็เป็น ที่
พี่น้องลอง test ไหม
ไทยนะครับ
ลอง test ใช้ไหม
มันดีเลยพี่
เหรอ
นักข่าว ถือกล้องตั้งกล้อง วันนี้ถือว่าน่าดีใจ
ลองก็ได้พี่
ไม่ร้อนมาก
มัน ผม
กดปุ่มสีขาวเหมือนเดิม
ขาวไหนฮะ
กดตรงข้างมันเหมือนวอ
ข้างเนี้ย
ได้ ภาพ
ได้เรื่องเลยเดี๋ยวก่อนพี่เน
ครับผม
ไม่น่าได้ เอ๊ะทำไมอ๋อมันติดมันรบกวนกับสัญญาณไมค์ที่พี่เหน่งพาดอยู่
ครับวันนี้เป็นวันที่ 74 นะครับวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ที่พวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน ทำกิจกรรมยืนหยุดขังมาตลอดนะครับ ปัจจุบันนะครับมีผู้ต้องขังทางการเมือง 28 คนนะครับในจำนวนนี้เป็นผู้เยาว์ 1 คน เมื่อเช้านี้ราษฎรขอนแก่นได้ไปที่สำนักงานอัยการแขวงขอนแก่น หลังตำรวจนัดส่งตัวให้อัยการคดีฉุกเฉินคาม็อบขอนแก่น2คดีนะครับ อัยการนัดฟังคำสั่งว่าจะฟ้องหรือไม่ในศุกร์นี้ 5 พฤศจิกายน ผู้ต้องหา ราษฎรขอนแก่นยังได้ยื่นหนังสือขอให้อัยการไม่ฟ้องคดีเนื่องจากคาร์ม็อบไม่เสี่ยงแพร่โรค และการฟ้องคดีไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ อีกคดีหนึ่งนะครับคุณ อัครพล กราฟิกดีไซเนอร์อิสระวัย 25 ปี ต้องเดินทางจากกรุงเทพไปรับทราบข้อกล่าวหาม.112 ถึงจังหวัดระยอง สืบเนื่องจากการที่ถนอมศักดิ์ อาจารย์มหาวิทยาลัยบูรพากล่าวหาว่า เขาหมิ่นประมาทกษัตริย์จากการโพสต์เฟซบุ๊ก พิมพ์รีพายขึ้นดอยครั้งเดียวเด็กมีไฟใช้และอีก7โพสต์2 พฤศจิกานะครับนัดสืบพยานคดีพรบชุมนุมวิ่งไล่ลุงกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ 12 มกราคมปีที่แล้วนะครับโตโต้ปิยรัตน์ เปลี่ยนใจให้การรับสารภาพ ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์แจ้งว่ายังอ่านคำพิพากษาไม่ได้นัดฟังคำพิพากษาอีกครั้งในวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ พรุ่งนี้เวลา 9 นาฬิกาศาลอาญารัชดานัดฟังคำไต่สวนเพิกถอนการประกันตัวผู้ต้องขังคดี 112 จำนวน 4 คนนะครับประกอบด้วยอานนท์นำพาไม้พานุพงษ์จัดนอก ลุงปนัสยา สิทธิจิรกุลนะครับแอมมี่ชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์จากกรณีม็อบ 19 กันยา หากถูกเพิกถอน ทนายคาดว่าทั้งหมดจะถูกควบคุมตัวระหว่างพิจารณาคดีทันทีโดยไม่มีกำหนด จนกว่าศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือคดีถึงที่สุด ซึ่งก็ยังไม่ทราบเลยนะครับว่าจะถึงที่สุดเมื่อไหร่เพราะคดียังไม่ได้เริ่มเข้าสู่กระบวนการ พิจารณาคดีเลย นะครับ ก็พวกเราก็ขอเป็นแรงใจให้ทุกคนนะครับทั้งคนที่อยู่ข้างในและคนที่อยู่ข้างนอกให้ต่อสู้ต่อไปกับความ อยุติธรรมนะครับของกระบวนการยุติธรรมการบังคับใช้กฎหมายโดยไม่ยึดถือหลักการกฎหมายว่า ต้องคำนึงถึงสิทธิ์ ของผู้ถูกกล่าวหาให้ได้รับสิทธิการประกันตัวมาต่อสู้คดีนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านหันหน้าเข้าหาศาลฎีกา และชู3นิ้วให้สุดปลายแขนนะครับ เบ่ง3คำแสดงเจตนารมณ์ของเราว่าปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว3ครั้งพร้อมกันครับ1 2 3ปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว ปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว ปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว ขอบคุณทุกท่านมากครับ พรุ่งนี้ถ้าสะดวกก็เชิญต่อนะครับที่นี่เหมือนเดิมนะครับ
กิจกรรมยืนหยุดขังของวันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ 2 พฤศจิกายนก็ได้ยุติลงแล้วนะคะบริเวณที่เรียกว่าลานอากงหน้าป้ายศาลฎีกาค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ติดตามกันในเรื่องของการ คดีที่ศาลอาญารัชดาค่ะขอบคุณที่ติดตามเป็นเพื่อนกันในเพจข่าวพลังมดค่ะ
โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ
มีหอยมีอะไรข้อมูลให้ป่ะ
กดติดตาม
มีข้อมูลอะไรให้ไหม
งานพรุ่งนี้
ก็คือพรุ่งนี้
อ่ะฝากถือ ทำงาน
พรุ่งนี้คือเป็นคดี 19 กันยา 63 ที่สนามหลวง แต่ทั้ง 4 คนคือคู่คดีผมหมดทั้งหมดแต่ว่ามีไม้ลุงพี่อานนท์เนี่ยที่ว่าเป็นชุด 112 มีพี่เอมมี่ที่เป็นชุดเดียวกับผมคือ 116 ก็ต้องไปดูต่อไปว่าจะศาลจะพิจารณาอย่างไรว่าในการถอนประกันครั้งนี้ว่าเขาจะลงไว้ความเห็นว่าอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่า แต่ละคนก็ยัง มีภาระหน้าที่ยังต้องเรียนหนังสือยังต้องอะไรกันอยู่อย่างไม้นี่กำลังจะกลับมาเรียนรามอีกรอบนึงมั้งถ้าเขาจำไม่ผิดที่คุยกันรอบก่อนก่อนที่จะโดนจับเข้าไปเรือนจำอีกรอบนึงเนี่ย ก็หลายคนก็ เป็นกำลังใจให้นะครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะตามไปสังเกตการณ์ในช่วงเช้าที่ศาลรัชดานะครับก็ขอให้ติดตามกันด้วยแล้วกันครับ
ช่วงนี้หอยเจอทั้งคดีเหน็ดเหนื่อยทั้งหลายๆเรื่องตอนนี้ร้องเพลงออกไหมคะ
คือช่วงนี้ผม เหลือเทอมสุดท้ายที่จะจบรามคำแหงแล้วผมก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาทำกิจกรรมข้างนอก นะครับก็กลับไปเรียนกลับไปเก็บรายวิชาที่ว่าวิชาไหนที่มันตกที่มันอะไรกลับไปซ่อมให้หมด เพื่อที่ว่าจะได้แจ้งจบภายในปีนี้ นะครับ
ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ
ก็เหนื่อยหน่อยแล้วก็เดือนนี้ก็หลายศาลเหลือเกินเดี๋ยววันที่8พฤศจิกายนนี้ต้องไปศาลแขวงดุสิตคดีเยาวชนปลดแอก ที่โดนพร้อมกับพี่ไผ่โดนกับ แก๊งที่ว่าโดนศาลแขวง นะครับแล้วก็มีคดีรีเดมคดีม.1,400ประมาณ 3-4 คดีเดือนนี้ ต้องเหนื่อยไปศาลอีกนะครับต้องตื่นเช้าอีกก็ต้องฝากพี่น้องทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้วกันแล้วครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณหอยจากเครือข่ายรามคำแหงนะคะซึ่งก็โดนหลายๆคดีด้วยขณะนี้ก็ ขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะก็ ในกล้องนั้นก็คือคุณโอปอคุณหอยแล้วก็พ่ออู๊ดพ่อของคุณไผ่แล้วก็นักกิจกรรมที่ยังคงอยู่กันปะปายนะคะขอบคุณที่ติดตามเป็นเพื่อนกันเพจกับลังมดค่ะ